สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สำหรับใครนะครับผมที่แบบว่าอยากเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะทางบ้านเพื่อนนะมีแบบว่ามีเค้กให้ด้วยนะครับผม
อ่า
อ่าอยู่ด้านนู้น
เค้กจริงๆเค้กจริงๆที่ไม่ใช่เค้กปลอมๆครับผม
อะไรนะฮะ อ่าเค้กจริงๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าใครที่อยากแบบว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนหรือแฟนนะครับผม
ครับ
มีเค้กให้ได้เตรียมเค้กด้านนู้นมีให้เลือกทานครับผม บีบเข้าไป บีบมัน บีบมัน
Double kill.
ไม่เห็นใจ เธอก็โทษในวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉันนะให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอต้องมาโศกเอาเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นสุขแต่ถ้าเธอยังมีเขาเธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉัน เธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังเธอเมื่อไร
ตรงนี้โต้ตอบได้
เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้และเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักเอาเลยไม่เหมือนที่ ที่บอกว่าเธอเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเลยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดี
Triple kill.
เท่าไรเธอไม่มีวันได้คืน ไม่เข้าใจเธอนั่นละที่บอกวันนั้นว่าฉันนั้นไม่
ขอบคุณนะ
หรือว่าฟ้าจะถล่มเธอจึงมาขอให้ฉันกลับไป ก่อนตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังเธอเมื่อไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้และเธอก็เลือกเขาไง ยังจำได้ไหมที่รักเดียวเลยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นะที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเลยอย่ากลืน น้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืน โอ้ โอ้ no no เอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันเอาเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาไม่มีวันกลับมาเอาเฮ้ยอย่ากลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าอย่ามัวเสียเวลาร้องขออะไรเธอไม่มีวันได้คืนโอ้ โอ้ no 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 hey ยังไงก็ไม่มีวันได้คืน ยุคเก้าสิบ สองพันกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผม เฮ้ย
Quadra kill.
ก็ยังคาใจ ข้างในลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา ที่จากกันไป ไม่ทันพบหน้า มาหาเธอ ด้วยรู้ดีว่าวันนี้ต้องเจอเธอ ไป เจอเขาและเธอเคียงข้างกายแต่ยังไงก็คงต้องมา ก็ยังคาใจ ข้างในลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลาที่จากกันไป ไม่ทันพบหน้าจึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้หันไป ก่อนอ่อนวอนขอให้เขาเห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มีคนเดิน ร้องได้ช่วยกันนะครับผม ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกันไม่ทันพูดคำลา จึงจางกันไป ไม่ทันพบหน้าจึงต้องมา มาหาเธอ บอกกับเขาได้ไหม ว่าให้เห็นใจก่อนอ่อนวอนขอให้เขาเห็นใจกันบ้างที่ต้องการเพียงจะลามองหน้าเธออีกครั้งอย่างลำพังโดยไม่มี ลามองหน้าเธออีกครั้งเอ่ยคำลาคำที่มันคาใจ โอ้ ยิ่งได้เห็นเธอมองยิ้มให้ใครไว้วัน ฉันก็ไม่สบายใจ
พบศัตรูแล้ว
ยิ่งได้เห็นเขามองยิ้มให้เธอยิ่งร้อนใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องเดือดร้อน อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับมาคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มี
ช่วยด้วย
เรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับให้กลับไปคิดวกวนทั้งคืนวุ่นวายอยู่ๆก็มีเรื่อง
Team Wipeout.
หมายความว่าไง ที่ฉันเป็น อยู่ๆก็มีเรื่องเธอรบกวนหัวใจ นี่มันหมายความว่าไง ที่ฉันเป็น
Unstoppable.
Unstoppable.
นะครับทุกท่าน พบกับพวกเราในวันอาทิตย์นะ
ครับ
หลังจากห่างหายกันไปกี่สัปดาห์นะ
สองสัปดาห์นะฮะ
สองสัปดาห์นะครับผม
อ่าติดวันพระกับคอนเสิร์ตนะ
อ่าเป็นวันพระนะครับผม
ช่วยด้วย
ครับ
วันนี้ก็ได้พบเจอกับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะยาวๆไปนะครับผมหนึ่งชั่วโมง แนะนำกันขึ้นมาได้นะครับผม
ขอบคุณนะ
อ่าแล้วก็ลูกค้าท่านไหนเนี่ยที่แบบว่าเป็นสายเปย์นะ
ยังไง
ทางทางร้านนี่มีโปรโมชั่นใจ
Rampage.
สามารถแบบว่าสั่งค็อกเทลนะให้กับโต๊ะที่ถูกใจได้เลย
โอ้
สมมุติว่าแบบนั่งเอิดหล่อๆได้เลยอ่าสมมุติว่ามานั่งฝั่งนี้แล้วแบบเอ้ยวันนี้กูอยากเปย์ว่ะ
เออโต๊ะนั้นแจ่มจังเลยเออ
เออเล็งเลยแล้วก็แบบว่าสแกน คิวอาร์โค้ด
ขอบคุณนะ
ครับ
สั่งค็อกเทลให้เขาได้เลยนะครับผมนี่
เอาเลย นะ
หรือได้เวทีก็ได้นะ
อ่าสั่งให้กับพวกเราก็ได้วันนี้ที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนสองคนไปนะครับผม
ได้ ก็คือมือกีตาร์
ใช่ครับ
กับมือเบสนะครับ
คุณนั่นแหละครับผม อ่าเราส่งตัวแทนหมู่บ้านไปนะครับผมสามารถสั่งขึ้นมาได้นะฮะ
ใครเล็งใครเล็งโต๊ะไหนไว้นะจัดเลยนะนี่นะรี
อ่า
มือกีตาร์เล่นโต๊ะไหนไหมฮะ
บสแกน
เล็งเล็งมีเล็งด้วย
เล็ง
เอาเอาเอาอึกอักอึกอัก
พูดได้เหรอเนี่ย
อ่า
พูดไม่ได้
โอเคนะครับผม ก็มีโปรโมชั่นเอ้ยโปรโมชั่นคืออะไรวะ
ว่าช้า
โปรโมชั่นเยอะแยะมากมาย
เนี่ย
เออเป็นคนที่ไหนครับเนี่ยครับผมแล้วก็มีกลุ่มแชทลับนะ
ถูกต้องแล้ว
สำหรับคนแบบขี้เหงาอ่าอยากหาเพื่อนคุยนะครับผม
บางคนมาคนเดียวมาสองคนเหงาเหงาไง
เหงาเหงา
เข้าแชทลับเลยนี่สแกนเลยนะ
อ่า สแกนเลยนะครับไม่เหงาแน่นอนนะครับผมแล้วก็กรอกรหัสด้วยนะหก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 
เออนะฮะ
เออกี่ตัวน่ะ
เออพูดเกินวะ
หกสี่ตัว
หกสี่ตัวเท่านั้นนะครับผมเข้ากลุ่มดิวบ้านเพื่อนได้แต่
อ่า หกสี่ตัวนะเป็นเลขหกสี่ตัว
ใช่
เออ
ก็ซื้อเกิน ซื้อเกินไปนะ เพจนี้นะฮะ แบบว่าศิลปินเนี่ยมักจะนำแบบว่า จากหลายเพลงที่ได้แบบว่ามาทำใหม่ แบบว่าหยิบยกเพลงเก่าๆขึ้นมา
Triple kill.
บอกอย่างนี้ที่จริงมันแปลว่าไง ที่ไปส่ง ไม่เข้าใจก็ต้องแกล้งเข้าใจเธอ ยังไม่รู้เลยโปรดมาเธอบอก ฉันต้องเชื่อเธอหรอกเหรอที่เธอไม่ขอเจอ เธอไปกับเขา ใครมา กันสักครั้ง รักคนอื่นมากกว่า เธอหมดรักฉันเธอก็พูดมาเธอจะมองหน้า ทำไม ห่างกันสักพัก ให้มันเป็นงาน